หลังจากไม่ได้พาทุกคนไปสวนกับเรามานาน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปสวนกับเรากันค่ะ บอกเลยวันนี้เหมือนอากาศจะเต็มใจ แต่พอช่วงบ่ายๆเนี่ยฝนดันตกทั้งวันเลยค่ะ เช้านี้เราคิดว่าอากาศคงจะร้อนมากแน่ๆ ก็เลยเตรียมผิวไปอย่างดีพอผมจะลงงานผิวด้วยมอยเคลียร์โนตเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็จะบกตามไปด้วยกันแดดเคลียร์โนตเราจะชอบบกกันแดดเคลียร์โนตเนี่ยตอนไปไร่มากๆ เพราะตัวนี้เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย ระหว่างวันเนี่ยหน้าไม่อุดตันเลยสิวก็ไม่ขึ้นง่าย เราชอบมากๆเลยค่ะ เนี่ยหลังทาเสร็จก็จะกลืนไปกับผิวแบบนี้เลยทุกคนชอบมากๆ หลังจากเตรียมตัวเสร็จแล้วก็นั่งรถกระบะเพื่อไปไร่กันเลยค่ะ วันนี้เราตื่นสายมากก็เลยทำให้ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วทุกคนเราเพิ่งจะไปสวนกันเอง กว่าจะเคลียร์ธุระที่บ้านเสร็จแล้วก็ได้ไปสวนเนี่ยก็คือเที่ยงแล้วแล้วที่เห็นว่าเรานั่งกินแก้วมังกรบนรถเนี่ยก็คือเป็นข้าวเช้าของเราเลยค่ะ แล้วแก้วมังกรที่ผักขมได้มานี้ก็เป็นพี่ๆ เอฟ ซี ให้มานะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แก้วมังกรอร่อยหวานมากเลยค่ะนั่งกินบนรถไปก็ชมวิวระหว่างทางไปด้วย ถึงไร่แล้วเราก็จะนำดอกหอมที่บานแล้วเนี่ยเอามาทิ้งก่อนนะคะ นำมาทำเป็นปุ๋ยให้กับต้นกล้วย บางช่อเนี่ยก็คือบานไปแบบนี้หมดแล้ว หลังจากเสร็จธุระแล้วเราก็จะขึ้นไปบนสวนเลยค่ะ ระหว่างทางเนี่ยแวะเก็บแตงไปกินด้านบนด้วยนะคะ เผื่อตอนไหนอากาศร้อนๆก็จะได้หยิบเอามากิน สภาพผักขมตอนไปทำสวนเนี่ยก็จะแบบนี้เลยค่ะทุกคน สภาพคนงานของแท้วันนี้ภารกิจของพวกเราเนี่ยก็คือจะไปช่วยกันปลูกดอกหอม ถึงแม้ผักขมจะไม่ค่อยถ่ายคลิปทำดอกหอมแล้ว แต่แม่เราก็ยังปลูกเหมือนเดิมนะทุกคน ช่วงนี้พอผมพอหาเวลาว่างได้เนี่ยก็เลยมาช่วยแม่ปลูกดอกหอมหนึ่งวัน ปลูกไปได้แค่แป๊บเดียวก็ถึงเวลาเที่ยงแล้ว เที่ยงวันนี้เราขี้เกียจลงไปในบ้านแล้วก็กินข้างบนนี้ไปเลยละกัน จะได้กินข้าวไปด้วยแล้วก็ชมบรรยากาศสวยๆของที่ไร่ไปด้วย บรรยากาศข้างบนเนี้ยดีมากเลยนะทุกคน ขนาดนั่งตากแดดเนี่ยอากาศคือไม่ร้อนเลย หลังจากกินข้าวเสร็จเนี่ยเราก็พากันมาเก็บต้นหอม ต้นกล้าดอกหอมเนี่ยเราก็จะแบ่งจากต้นเก่าแบบนี้เลยค่ะ นำไปปลูกต่อเพื่อขยายพันธุ์จากรุ่นสู่รุ่นค่ะ อ้าวทุกคนบรรยากาศยังดีๆอยู่เลย ตอนนี้ฝนจะตกค่ะ แล้วคือวันนี้ผักขมใส่แค่รองเท้าแตะมาไล่อย่างเดียว จะรอดไหมเนี่ย แล้วต้องแบกดอกหอมเกือบสามกิโลขึ้นเขาอีกด้วยทุกคน บอกเลยว่าจะรอดหรือจะล่วงต้องไปลุ้นกันค่ะ ขึ้นเขายังไปไม่ถึงครึ่งทางทุกคนฝนตกหนักมาก ผักขมก็เลยต้องขอพักแป๊บหนึ่งเพราะรองเท้าไปต่อไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็นั่งรอแม่เอารองเท้าบูทมาให้เปลี่ยนนะคะทุกคน เพราะถ้าใส่รองเท้าแตะอย่างเดียวไปขึ้นเขาเนี่ยบอกเลยว่าพื้นลื่นมาก สงสัยวันนี้ผักขมมาสวนฝนก็เลยตกหนักเลยค่ะแล้วคือตกหนักตั้งแต่บ่ายถึงหกโมงเย็นเลย ไม่ชอบทำสวนเวลาฝนตกเลยทุกคนเพราะพื้นลื่นมาก หลังกลับบ้านเนี่ยแวะเก็บผักนิดนึงเพื่อไปทำกับข้าวเย็นนี้ด้วยนะ เราเลือกเก็บเป็นผักบุ้งนะคะ จะนำไปทำผักบุ้งไฟแดง เอามาทำสวนแบบนี้แล้วทำให้นึกถึงตัวเองแต่ก่อนเลย ที่ทุกวันเนี่ยเราจะต้องตื่นไปทำสวน กลับบ้านมาก็เก็บผักมาทำกับข้าว ชีวิตแต่ละวันเนี่ยวนลูปอยู่แบบนี้ทุกวันเลย ทูดๆไปแล้วก็ทำให้คิดถึงชีวิตช่วงแต่ก่อนมากเลยค่ะ กลับบ้านมาเนี่ยก็ต้องรีบมา boost ผิวเลยค่ะทุกคน เราก็จะ boost ผิวด้วยเซรั่มซองฟ้าเคลียร์โนตหน้าของเราจะได้กลับมาใสไวๆนะคะ เพราะวันนี้เราไปเจอแดดเจอฝนมาทั้งวันแล้วค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผักขมขอตัวลาไปก่อนนะ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนเพราะตอนนี้คือเหนื่อยมากๆเลยค่ะ